จ้าป้าอ้อยสวัสดีนะจ้า FC ทุกคนวันนี้เรามาทำบุญที่วัด วัดอะไรนะ
บางหลวง
วัดปางหลวงนะจ๊ะ คนเยอะมาก เชฟอ้วน
เก้าบาทนะสองตู้เลยได้สองจุดเลยจ้ะ เชิญจ้ะพี่จ๋าไหว้หลวงพ่อใช่ไหมจ๊ะ ชุดใหญ่ไหว้หลวงพ่ออยู่นี้ แลกกันได้ ชุดใหม่ๆจ้ะจำปีมาใหม่ๆ
ป้าอ้อยไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าไปดูเชฟอ้วน
สแกนได้ด้านนี้จ้ะ ได้สองที่เลย
เติมน้ำมันตะเกียง แกะให้หนูด้วย
ได้จ้ะหยิบได้เลยนะที่มีกาแฟนะ จ้ะชุดฟาสแท็กชุดนี้เลยจ้ะ อันนี้ห้าสิบเก้าบาท
เชฟอ้วน
เชิญเลยจ้ะไหว้หลวงพ่อก่อนนะมาทำอะไรก็แล้วแต่ไหว้หลวงพ่อก่อนอย่าเพิ่งไปส่วนอื่นนะแล้วท่านจะสมความปรารถนาเป็นไม้ ได้จ้ะแลกตังค์ได้ ใช่ เชิญจ้ะใครจะบนหลวงพ่อให้สำเร็จไวๆนะต้มยำกุ้งแม่น้ำประทัดและว่าวจ้ะเย็นนี้มีสวดนพเคราะห์นะคุณพี่ นะ เย็น
เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้า อยู่ข้างวัด เชฟอ้วนสวัสดีหน่อย <laughs> ปอยังว่าทันได้พากันสวัสดี ไปจ้ะเราเดินออกไปรอบๆวัดกัน
ไก่ทอดไก่ทอดนะจ๊ะไก่ทอดพี่จุกพี่จันมาแล้วใครจะไปไหว้พี่จุกพี่จันนะไก่ทอดข้าวเหนียวไปไหว้ท้ายวัดได้เลยแล้วลากลับไปทานได้นะ น้ำแดงนะไก่ทอดกล้วยทอดนะนี่พี่จุกพี่จันชอบนี่ได้หมดเลยเอาไปไหว้พี่จุกพี่จันท้ายวัดนะ
ท้ายวัด
บูชาดอกดาวเรืองไปเวียนรอบพระปรางจากพี่จ๋า บูชาดอกดาวเรืองไปเวียนรอบพระปรางได้เลยนะ ดาวเรืองนี่แหละที่เขาถูกหวยกันกระหึ่มดาวเรืองนี่แหละที่มาขอพรได้งงได้งานก็ที่ดาวเรืองนี่แหละจ้ะไปเวียนพระปรางสามรอบนะ นี่จากที่เดินไปทางนี้อยู่ท้ายวัดนู่นเดินตามเดินตามถนนปูนไปท้ายวัดเลย สุดเลย
มีเหรียญไหม
ติดไม้ติดมือไปสักนิดนึงไก่ทอดตรงนี้ น้ำแดงหน่อยนึงพี่เชื่อผม
หยอดหกสิบบาทก็สองพวง
สำเร็จแน่นอน
หกสิบบาทสองพวง
เหรียญหลวงพ่อปีห้าหกอยู่นี่อ๋อจะหาปีหกสามเหรอ อ๋อทูบ บูชาเหรียญแถบทูบ ใบดอกบัวอยู่ด้านนี้นะจ๊ะ ใบเวียนดอกบัวอยู่ด้านนี้จ้ะบัวบัวเท่าอายุด้านนู้นเลยนะ บัวแก้เคราะห์เท่าอายุด้านนู้นเลยจ้ะ
ต้องตามนี้นะคะ
มาเลยจ้าไหว้หลวงพ่อเชิญนะจ๊ะ เย็นนี้บวงสรวงหลวงพ่อหกโมงเย็นใครจะแก้เคราะห์แลกตังค์ด้านนี้จ้ะพี่จ๋า แก้เคราะห์ต่อชะตานะตอนเย็นนะชุดไหว้นพเคราะห์นะมีไม่แค่มีไม่กี่ชุดนะเราจัดกันเป็นประจำทุกปีนะส่วนงานบวงสรวงของหมอผีมายี่สิบเจ็ดกรกฎาคมจ้ะ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะจ๊ะ เราไม่รับคนขายลอตเตอรี่และร้านค้าดอกดาวเรืองไปเวียนรอบพระปรางสามรอบขอพรที่ด้านทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกสามทิศนะและอย่าปีนขึ้นพระปรางนะอย่าปีนขึ้นพระปรางใครจะสวดมนต์ไปสวดด้านข้างนะเรามีเก้าอี้ให้เก้าอี้ไหนว่างถ้าเก้าอี้ไม่พอยกมือบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาเก้าอี้ไปส่งนะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าใครดวงตกเกิดปีกุลปีมาแม่ปีมาเสงชื่อ
นี่จ้าเราได้ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้าตอนไหว้ตอนเดินวนรอบ ป้าอ้อยบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่า <laughs> มือบ่ค่อยอันนั้นนะจ๊ะบ่ค่อยสะดวกเนาะค่ะเนาะ สวยงามมาก ทำบุญร่วมกันนะจ๊ะ เอฟ ซี ทุกคน
ดูนี่นะเดี๋ยวไม่ปล่อย
ป้าอ้วน ก็เดินถ่ายคลิปไปเรื่อยๆตัว
มาใส่เนี่ยใส่นะ
อ้วนจะใส่ไหมล่ะ
สะเทือนเนาะเดิน
อ้วนก็ใส่เดี๋ยวเนาะ อ้วนก็เป็นคน
กุ้งประทัดและว่าวนะจ๊ะเชิญได้เลยจ้ะนะ
ป่ะเราเดินไปดูทางนู้น
ต้มยำกุ้งประทัดและว่าวนะจ๊ะ หลังจากนั้นแล้วมาบูชาดอกดาวเรืองไปเวียนรอบพระปรางสามรอบขอพรที่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกนะจ๊ะแล้วขอพรพระศรีอริยเมตไตรพระอรหันต์พรหมเทวดานะจ๊ะทั้งหกสิบองค์ที่ปกปักรักษาหลวงพ่อแล้วก็ท้าวอมรินทราธิราชที่เป็นประธานนะ
เนาะ
มาแล้วไหว้หลวงพ่อก่อนนะจ๊ะ มาแล้วไหว้หลวงพ่อก่อนก่อนไปจุดอื่นนะถ้าท่านยังไม่ไหว้หลวงพ่อท่านก็จะไปไหว้พระปางไม่สำเร็จนะจ๊ะจะไปแก้ที่พระปางก็ไม่สำเร็จจ้ะ
ถือดีๆเด้อ
บัวเราเป็นบัวใหม่จ้ะสบายใจได้นะบัวใหม่ๆตัดจากนามาเลย อันนี้มาจากนาบัวนะจ๊ะ ไม่ได้ซื้อจากปากคลองตลาดมาแต่ว่าแม่ค้าใหญ่อะเขาอยู่ปากคลอง ดอกบัวนะ
ไปจ้ะเราไปดูข้างหลังกันเนาะจ้ะเนาะ
เสร็จแล้วเอาขยะทิ้งให้เรียบร้อยด้วยนะอย่าให้ทางวัดเก็บนะจ๊ะ ขยะมีให้บริการตามจุดนะจ๊ะ นะ
บรรยากาศในวัดร่มรื่นดีเนาะค่ะเนาะ
สวดมนต์ไปสวดด้านข้างนะคุณพี่ใครสวดมนต์ไปนั่งสวดให้เรียบร้อยด้านข้างนะจ๊ะ
ป้าอ้อยก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะจ้ะ
นะ
ถ่าย
มาถึงไหว้หลวงพ่อก่อนไหว้เรียบร้อยแล้วถึงไปจุดอื่นนะจ๊ะ
ถ่ายดูวิว
เชิญจ้ะ มาถึงแล้วไหว้หลวงพ่อก่อนนะก่อนไปจุดอื่นนะจ๊ะ แลกทางนี้ได้เลยจ้ะ
ถูกมา เราไป ไหว้ข้างในก่อนเนาะจ้ะ พี่จุกพี่จันไปขอโชคกับท่านเนาะจ้ะ พา FC มาขอโชคแล้วจ้ะเด้อใกล้จะถึงวันแล้ว
เบอร์ พ่อบนสามอย่างนะจ๊ะต้มยำกุ้งแม่น้ำประทัดละว่าว ต้มยำกุ้งแม่น้ำประทัดละว่าวจ้ะนะ
นี่นะตรงนี้นะ
เย็นนี้มีบวงสรวงหลวงพ่อนะหกโมงเย็นจ้ะ เย็นนี้มีบวงสรวงหลวงพ่อนะหกโมงเย็น ไหว้หลวงพ่อแล้วมาบูชาดอกดาวเรือง
นะคะทุกคน มาดูเวลาหน่อยสิว่า
บูชาดอกดาวเรืองไปเวียนพระปรางสามรอบนะแล้วขอพรที่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกสามทิศหลังจากนั้นแล้วใครจะแก้เคราะห์แก้ชงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาดอกบัวเท่าอายุเรามีจำหน่ายจาก นาบัวเลยนะราคามิตรภาพจ้ะนะมาจากนาบัวเลยนะแล้วเวียนพระปรางสามรอบได้เลยนะหลัง ดอกบัวนะครับแต่ละวันราคาไม่เท่ากันนะ บางคนมาต่อว่าในคลิปบอกห้าสิบบาทใช่จ้ะในคลิปห้าสิบบาทบัวแต่ละวันส่งไม่เท่ากันจ้ะแต่เราก็ยืนราคาเอาไว้ให้ทีนี้ขอไว้หกสิบบาทนะมันเพิ่มดอกละบาทเอง ตรงนี้จ้ะ ใช่หกโมงเย็นจ้ะ ใช่ โทรหาเบิร์ดหรือยัง
สอง จ้า
ชุดละห้าสิบเก้าบาทไหว้หลวงพ่อใหญ่เลยจ้ะ เจดีย์ไม่ต้องไหว้ถ้าไหว้หลวงพ่อแล้วตรงเจดีย์ไม่ต้องจ้ะพอไหว้หลวงพ่อแล้วเข้าเจดีย์ ใช่ใช่ใช่ นี่จ้ะชุดนี้คือตรงเจดีย์ไม่ต้องไหว้ชุดนี้ ใช่คือให้ไหว้หลวงพ่อเพียวๆไหว้หลวงพ่อ ใช่ใช่ ได้จ้ะได้จ้ะ นะจ๊ะตรงเจดีย์ไม่ต้องจุดธูปเทียนนะตรงเจดีย์ไม่จุดธูปเทียนถ้าไหว้หลวงพ่อแล้วเท่ากับไหว้
เราได้ เราได้โชคแล้วเราไปดูโชคกันจ้ะ
แล้วนะถ้าไหว้หลวงพ่อเท่ากับไหว้ตรงพระปรางแล้วท่านสบายใจได้นะทำตามที่ผมแนะนำนะจ๊ะ
เราไปดูโชคกันเนาะ เอฟ ซี จ๋า
ไหว้หลวงพ่อนะจ๊ะใช้ชุดไหว้ด้านนี้แต่ตรงชุดเจดีย์ไม่ต้องจุดธูปเทียนนะจ๊ะตรงพระปราง ไม่ต้องจุดธูปเทียนนะหลวงพ่อใช้ดอกจำปีนะหลวงพ่อใช้ดอกจำปีไหว้นะจ๊ะเชิญได้เลยนะ ใช้ชุดไหว้ของทางวัดนะจ๊ะไม่ได้เวียนจากชุดใหม่ส่งวันต่อวันนะทุกอย่างส่งวันต่อวันถ้าเราเอาเวียนน่ะของไม่ท่วมพระปางอย่างนั้นแน่นอนนะแล้วก็ของของหลวงพ่อก็จะไม่ล้นตรงในที่เก็บของในห้องหลวงพ่อแน่นอนนะจ๊ะ อ่า ของเราเป็นของใหม่แน่นอนนะถ้าผมพูดความจริงขอให้เป็นเศรษฐีขอให้ผมถูกหวยงวดนี้อีกงวดหนึ่งและขอให้คนมาขอพรหลวงพ่อเนี่ยสำเร็จสมปรารถนาแน่นอนนะ กล้าพูดวันนี้เอาความจริงมาคุยกันเลยนะ ไหว้หลวงพ่อเอาชุดไหว้ด้านนี้นะจ๊ะ ไหว้หลวงพ่อมาเอาชุดไหว้ด้านนี้ได้เลยมาถึงไหว้หลวงพ่อก่อนนะแล้วถึงจะไปเวียนพระปางถ้าท่านยังไม่ได้ไหว้หลวงพ่อแล้วท่านไปเวียนพระปางท่านจะขอพรอย่างไรก็ไม่สำเร็จนะ ขอพรพระปางยังไงก็ไม่สำเร็จเพราะหลวงพ่ออยู่ด้านนี้หลวงพ่อเป็นประธานนะหลวงพ่อเป็นเจ้าบ้าน
ไปเบิ่งโชคกันจ้า
มาถึงปีไปพระปางเลยยังไม่ไหว้หลวงพ่อขอพรยังไงก็ไม่สำเร็จแก้เคราะห์ยังไงก็ไม่ตกเชื่อผม
เอฟซีจ้า
รางวัลจะใบเดียวร้อยเดียวเลยจ้า
นะครับ ให้ไหว้หลวงพ่อก่อนนะ
หาเลขอะไรถามได้นะคะ
อืมสวดอะไรค่ะโอเค
หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วอันหมดละหกห้า อันนี้ ไหน
ได้เลยค่ะที่เขาขอ ป้าใส่ซองให้ค่ะ สองใบเหมือนนะคะ เดี๋ยวเขาจะอันนี้สวยนะ ไปดูสิบสองล้านนะคะเฮงๆค่ะ
ขอใครอยากขอพรฟ้าแขกนะขอแบบรัดคิวนะ
สิบสองล้าน
มีชุดใหญ่นะต้มยำกุ้งแม่น้ำประทัดเบ้าให้นะ
ไปจ้ะเราได้แล้วโชคเรา
จ้ะ
แต่ดูรางวัลได้ค่ะหนึ่งใบสองใบ
ได้
ใบละร้อย
มาถึงแล้วไหว้หลวงพ่อก่อนก่อนไปจุดอื่นเชื่อผม
วันนี้มาดูแผงที่เขา
มาถึงแล้วไหว้หลวงพ่อก่อนก่อนไปจุดอื่นนะไม่งั้นขอพรยังไงก็ไม่สำเร็จนะท่านอย่าปรีไปหาพระปางเลยไม่ได้ต้องมาไหว้หลวงพ่อก่อนนะเออ
อืม วันนี้ก็มีนะสองห้าหก
ไหว้หลวงพ่อก่อน
อันนี้ใบเดียวใช่ไหม
ดอกบัวหกสิบบาทหยอดตู้เลยนะดอกบัวหกสิบบาทหยอดตู้เลย ที่ท่านเห็นดอกบัวนะกองอยู่หมื่นดอกนะ
อ้วนจะเอาเบอร์ไหนเอาไหม
นั่นเขาเอามาแก้บนนะ เห็นไหมแก้แบบไม่ต้องพับด้วย
แล้วแต่เอาเอา ใบเดียวก็
ฉะนั้นใครจะบนพระปางก็ดอกบัวก็ได้นะแต่ถ้าใครจะขอพรเนี่ยมาขอ
ดูดวงได้เลยจ้ะ
เอาอะไร
ได้เลยนะ เอาดอกดาวเรืองไปเวียน
อันนี้ใบละร้อยใช่ไหม
ใบละร้อยจ้าดึงได้เลยตึ๊ดเลย
พระปางได้เลยสามรอบ ขอพรที่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกสามทิศนะจ๊ะแล้วไปเวียนรอบพระปางนะ
ค่ะโชคดีนะคะถูกรางวัลจ้ะ
ขอนั่งนี้หน่อย
ร้อนร้อน รับอะไรเพิ่มไหมคะ
หาตัวไหนเพิ่มสับได้นะคะ
ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียว ร้อยเดียวค่ะดูก่อนเลย รับโชคกลับบ้านได้นะคะรวยแล้วรวย
พอแล้วเนาะจ้าเนาะสามใบนี้ก็รวยแล้วเนาะค่ะ
ไหว้หลวงพ่อก่อนนะจ๊ะค่อยไปไหว้จุดอื่นนะไหว้หลวงพ่อก่อนค่อยไปไหว้จุดอื่นอ๋อ นี่นะจ๊ะนี่หลวงพ่ออู่ทองศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้มาบนไว้ว่าขอให้ลูกสอบติดนะวันนี้มาแก้บนเรียบร้อยแล้วว่าลูกสอบติดเรียบร้อยแล้วนะวันก่อนนี้นะ บนขอให้ได้โชคได้ลาภก็มาแก้เรียบร้อยหยอดตู้เลยพี่จ๋า
เราไปดูของทางนู้น
ไม่ต้องจากคุณแม่ไปพับริมนู้นเลยแล้วก็พับแล้วก็เอาเอาดอกบัวบานออกแล้วก็เราค่อยมัดใหม่ นะใช่จ้ะ เชิญจ้าไหว้หลวงพ่อด้านนี้เลยนั่นถือต้มยำกุ้งไปแก้บนอีกแล้วนะ
ตลอดอยู่นะ
มาบนหลวงพ่อให้ลูกสอบติดมาบนของงานวันนี้แก้บนกันกระหึ่มไปหมด
อ๋อ
นะบอกแล้วหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะจ๊ะ
จ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวของเราด้วยนะจ๊ะไปละค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากจ้ะ ใช่ค่ะ เดินตรงไปด้านนี้ได้เลยวัดหลวงพ่อด้านในเลยค่ะ จ้ะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แล้วก็ค่อยเดินออกมา ถ้าบนหลวงพ่อบนสามอย่าง